เฮ้ย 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 สวัสดีครับกลับมาอีกกับประสนนะครับกับ Patrick the one you know นะครับเช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนไปขับรถเล่นกันวันนี้นะครับผมอยู่กับโอมนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้วผมก็อยู่อีกคนนะครับกับพีมครับ Hi วันนี้นะครับผมมีรถที่พิเศษมากผมจะพาเพื่อนๆมานั่งใน Porsche แบบคลาสสิกบ้างนะครับไปกับกลุ่ม Ben Drive นะครับก็เอา Porsche คลาสสิกไปใช่ปะแต่วันนี้รถที่เราจะเอาไปกันนะครับนี่นะครับ
Porsche ไนน์ อีเลฟเว่น อี เดี๋ยวสตาร์ทให้ก่อนนะ
Porsche ไนน์ อี เลฟเว่น อี นะครับวันนี้นี่วันนี้เดี๋ยวผมจะนั่งไปกับโอมนะ เลขสอง
Three days later.
วันนี้จะเอาสองคันนี้ไปกันนะครับกับพวกเพื่อนๆ จี ที โฟร์ ขับดีปะ ใบอาสิกะใบอาสิกะเจ้าของรถบอกว่าดีตลอดอะโอมแนะนำรถหน่อย
เรียบร้อย คันนี้นะครับจะเป็น Porsche ไนน์ อีเลฟเว่น อี หนึ่งในรถในคลังของผม ก็ทำ ไนน์ อีเลฟเว่น อี มัน special ยังไง ไนน์ อีเลฟเว่น อี แต่ก่อนเนี่ยจะอยู่ที่เป็น mid range ของ Porsche ไนน์ อีเลฟเว่น ทั้งหมดนะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยเป็น Porsche ไนน์ อีเลฟเว่น ยุคแรกเลย และรุ่นแรกด้วย ในยุคนั้นเนี่ยจะมี
อ่า
ไนน์ อีเลฟเว่น ที ก็เป็นตัวต่ำสุด ไนน์ อีเลฟเว่น อี ซึ่งเป็นตัวกลาง ก็ ไนน์ อีเลฟเว่น เอส เป็นตัวสูงสุดนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมเครื่อง สองจุดสอง ลิตร แรงม้าอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าแรงม้าครับ แต่ผมเชื่อว่าสมัยนี้มันไม่น่าถึงแล้ว
น่าจะไม่ถึงแล้วมาน่าจะตายไปหลายตัวแล้ว
เออ เออ ม้าน่าจะตายไปหลายตัวแล้ว
แต่พูดเลยนะครับสวยมากเอาจริงๆแล้ววันนั้นขับมาที่บ้านนี่อย่างเท่เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะนั่งไปกับโอมนะตามทันป่ะพิมพ์
แน่ใจเหรอ
แน่ใจเปล่า
ตามลูกคุณปู่ทันเปล่า
วันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปกันที่ Quayside Cafe นะครับ Quay with the Q นะครับไม่ใช่
นะครับ
K นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง move นะครับแต่จะบอกงี้คือปกติแล้วอ่ะการที่เราขับรถคลาสสิกใช่ปะส่วนมากแล้วเราก็จะไม่ได้ซิ่งอะไรมากหรอก
อืม แล้วขับกินลมชมวิว
เราจะน้ำแบบเออ
เออ สบายสบาย
เฮ้ยแต่แอร์เย็นนะเว้ย
อ่ะแน่นอน แน่นอน
แอร์ต้องเย็นนะครับ
เมืองไทยแอร์ไม่เย็นก็ตับแตกครับ
โอ้ จี ที อาร์
จี ที อาร์
ไปโอม smoke him
อ่าเอา smoke here
smoke him อ่าน
คันนี้นะครับก็เริ่มต้นผลิตในช่วง หนึ่งเก้าหกสี่ คันนี้นะครับจะเป็นตัวแรกๆเลย รู้ได้ยังไง เพราะว่าไม่มีกระจกด้านซ้ายนะครับ เหมือนพวก Ferrari บางคันในยุคนั้นเหมือนกัน จะไม่มีกระจกด้านซ้าย เลยเพราะฉะนั้นเวลาเลี้ยวอ๋อมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าอ้ายเบรก แล้วเวลาเลี้ยวอะไรบางทีก็ต้องแบบเนี่ยอย่างเงี้ยหักคอ แล้วก็มาพร้อมกับเครื่อง สองจุดสอง ลิตร Flat Six นะครับ หก สูบเหมือนเดิมตั้งแต่ Porsche ยุคแรกจนถึงยุคปัจจุบัน แต่ว่ายังเร่งให้ทุกคนฟังไม่ได้เพราะเครื่องคันนี้เพิ่ง restore เสร็จมาเลย run-in อยู่เพิ่ง restore เสร็จเมื่อ สอง วันที่แล้ว
โอ้ยเชด
พอดีเครื่องมีปัญหาก็เลยต้องไป restore ใหม่
แต่เพิ่งรู้มันกระจกไฟฟ้ารุ่นเนี้ยกระจกไฟฟ้าแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่รุ่นแรก ๆ เลยอะ
ชอบแบบว่าความที่ไดโอไม่นิ่งแบบติ๊ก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 ขึ้นลงขึ้นลงสุดจะเท่าไหร่กันแน่ อยากรู้ว่ารถคันนี้ราคาในตลาดเท่าไหร่
Yeah เทียบกับราคาเมืองนอกนะครับ ก็อยู่ประมาณแสนแสนหนึ่ง
บาทนะครับ
บาทเหี้ยเลย
<laughs>
แสนต้นเหรียญนะครับ ก็ ยู เอส ดอลลาร์แต่ถ้าเกิดแปลมาเป็นไทยก็อยู่ประมาณสามล้านกว่าบาท แต่ถ้าเกิดโดนภาษีโดนอะไรไปอีก ก็น่าจะขึ้นอยู่ประมาณเก้าถึงสิบล้านอะไรอย่างงี้
อ่าจริงๆแล้วมันก็ราคาพอๆกับ Carrera รุ่นรุ่นใหม่ใช่ใช่
ตัวใหม่นะครับใช่ ก็ต้องเป็น choice เอาระหว่างจะเอารถคลาสสิกหรือว่าจะเอารถรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ
โอ้ย แต่ว่าถึงจะเอาอย่างนี้ก็หายากนะ ไม่ได้ว่าว่าจะหาแบบจากซื้อได้เลย ต้องรอให้คนขายด้วย
นั่นคือหนึ่งในเหตุผลทำไมถึงคุณตาผมซื้อรถคลาสสิกพวกนี้ แกบอกว่ารถพวกนี้เนี่ยให้ใครมีตังค์ก็เข้าไปซื้อไม่ได้ ต้องใจรักจริงๆ แล้วต้อง restore เพราะทุกคันในบ้านผมเนี่ยเป็นรถที่คุณตา restore เองคือซื้อมาแบบเป็นซากบ้าง แล้วก็เอามาซ่อมเองมา restore เองทั้งหมด
อื ม
แล้วก็paint สีในสีที่ตัวเองชอบหรือว่าสีโรงงานของเดิม
โหดมาก แต่เดี๋ยวเราต้องมีไปลงรถโอมอีกดีกว่าเผื่อแบบว่าไปดูรถกันนะครับ มีรถอะไรอัปเดตนะครับ
มันก็มาเรื่อยๆ ก็อยู่ในคลัง restore ไปค่อยๆ restore มาเรื่อยๆอะแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าอาทิตย์หน้าอยากให้ผมมารถคันไหนในคลังผมออกมาเดี๋ยวผมออกมาให้เออ
เออ เออใช่
ถ้ามันสมบูรณ์นะถ้ามันสมบูรณ์เดี๋ยวออก
ได้มันสมบูรณ์ ปกติแล้วนะครับ วันอาทิตย์ตอนเช้าอย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะ ผมพามาบ่อยมาก ก็จะพามาขับรถเล่นอะไรอย่างงี้นะบางทีก็เอารถตัวเองไปบางทีก็นั่งรถเพื่อนไปอะไรอย่างงี้นะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยมีรถอะไรน่าสนใจมากันบ้างนะ
Gotta get the cake. Okay, this ain't what you used to. Always with the new, this ain't what you used to. I do me, do you? I do me, do you? This ain't what you used to. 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 This ain't what you used to.
ตอนนี้ Ferrari ห้าหนึ่งสอง นะครับ อันเนี้ยไอเดียรถโปรดอยากได้มาก
Turbo S คันนี้เหรอ
ไนน์ สามสิบ Turbo
สวยอ่ะ นี่มี แปดหนึ่งสอง จี ที เอส ด้วยนะ
สวย
คันนี้ แปดหนึ่งสอง เป็นรถที่แบบดีมากอ่ะพอดีขับทีไรก็คือชอบ เพราะว่ามันแบบโคตร cruiser อ่ะ สวยนะ สีแดงมันจะออกเข้มกว่าสีเนี้ย ผมเคยถ่ายคันหนึ่งนะครับ เป็นรถของพี่ซิดที่ตอนนั้นเราเคยลงกันอ่ะ ตอนนั้นคันนั้นน่าจะเป็นสีที่มันจะแดงแบบ Rosso Scuderia ป่ะ
Yeah
เออ
มันจะออกส้มๆ โรโซอ่ะ
มันจะออกส้มๆ คันนี้เปิดประทุนได้ด้วยนะครับ ในไทยนี่มีแค่ประมาณ แปด คันเองนะ น้อยมาก มี เก้าเก้าสาม Turbo นะครับ สีดำ มีอัลฟาด้วย
Romeo จี ที เอ
จี ที เอ คุณดูข้างในเดี๋ยวโอม
เออไอเนี่ยเนี่ยสวยมาก Oh my god
เช
ทำเบาะใหม่โคตรสวยเลย
นี่พี่ประสิทธิ์นะครับ เอา สี่แปดแปด Pista Piloti มานะครับ แต่ว่ามี สี่แปดแปด ด้วยนะครับ
มีสามห้าหกอยู่นี่
มีคำถามโอมระหว่าง สี่แปดแปด กับ สี่ห้าแปด ชอบอะไรมากกัน
สี่ห้าแปด
จริงเหรอ แต่สาวๆชอบ สี่แปด มากกว่านะ
สาวๆดูไม่ออกหรอก ไม่เราไม่ชอบตรงที่ สี่แปดแปด อันนี้ความคิดคิดส่วนตัวไม่ได้ว่าคนขับ สี่แปดแปด ที่ไหนนะครับ
อ่า
คือข้างหน้ามันมาเขาแบบทำมาใช่ไหมแล้วมันก็ตัดตัดเลยแบบดีไซน์หมดแล้วอะระหว่างไอ้นี่เนี่ยข้างหน้าแบบมันเป็นแบบมีหนวดมีอะไรอย่างเงี้ยสวยหน้าแหลม
อืม อ่า ดูเบาะข้างใน
ไอ้เหี้ยใส่ซาเบลเหรอ
<laughs> ปกติเราซูเปอร์คาร์ขึ้นลงลำบากอยู่แล้วใช่ไหม
โอ้แล้วมันขึ้นยังไงอะ
อันนี้พี่เขาเปลี่ยนเบาะข้างในอีกนะครับ ต้องถอยเบาะสุดก่อนนะครับแล้วก็
มีแก๊ปแบบ
ต้องใจรักใช่ไหมพี่
แก๊ปแบบแค่เนี้ย
โหดมาก คือปกติแล้ว สี่แปดแปด หายากนะที่จะเสียงดังอ่ะเพราะปกติรถเดิมๆมามันเงียบมากนะ
เฮีย
แต่นี้เปลี่ยน
ใช่ใช่
downpipe มา นี่เดี๋ยวลองดูนะครับ คือนั่งเข้ามานี่คือแบบทุกอย่างแนบตัวหมดเลยนะครับ คือพูดเลยนะครับคันนี้นี่แบบเอาเหมาะสำหรับลง track มาก แต่ใส่เบาะอย่างนี้ไม่เหมาะกับรับสาวแล้วนะครับ <laughs> ผมเห็นมีเรือหลายคันเลยนะครับ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเดินไปดูเรือหน่อย ลำนี้ชื่ออะไรครับ
นิเนโป
อ๋อ เชิญครับ เชิญครับ ว่ายน้ำเป็นป่ะครับพี่โนนท์
ไม่เป็นครับ
โอเค
ลงอ่างบ่อย
<laughs> นี่นะครับ ต่อไปเราจะไปนั่งเรือกันนะครับ random มากครับวันนี้
อยู่ที่โผล่ในเรือเฉยเลย
random เลย
A few minutes later.
เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะไปบ้านพี่ประสินกัน เดี๋ยวไอ้นั่งไปด้วยได้ปะ
ไม่ใช่
ไม่เอาซิ่งมากนะกลัว ดูดชิลนะ สัญญาก่อนสัญญาก่อน
กลัวแล้วแพทริก
สามร้อยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาจริงเว้ยไอ้กลัว I'm trusting you นะ โอเค เฮ้ย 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 อารมณ์ตัวเองขับกับนั่งนี่แม่งไม่เหมือนกันเลยนะเว้ย ตอนนี้อยู่บน สี่แปด Pista Piloti นะครับ พูดเลยว่าจริงๆในไทยมีแค่ โอ้ โอ้ bro แต่เสียงมันเพราะมากอะ
มันจะแบบลมๆไงมัน
คือด้วยเครื่องคันนี้มันเครื่องเทอร์โบนะ มันจะมีเสียงลมด้วยอะไรเงี้ย แต่มันเหมือนกับมีทูบวิ่งเข้ามาในห้องเครื่องอะ
แต่ แต่ feeling อ่ะมันจะไม่ไม่เหมือนไอ้นี่เลยเพราะว่าเหยียบ
โอ้โห โอ้ย
แต่คันนี้แปลกมันจะพอตอนตกเกียร์ลง พอกว่าตอน ขึ้นเกียร์
คันนี้มันกี่แรงม้านะพี่ประสิทธิ์
เจ็ดร้อย กว่า
ล่าสุดไปดูสเปครถตัวเองแล้วนะครับ
ไม่ไม่รู้แล้วครับ
ครับมันแรงมาก คือเมื่อกี้นี้ผมนั่งนี่คือหัวติดเบาะอะเหยียบออกนี่แบบแรงมันเยอะมากจนขนาดเรามียางที่แบบเกาะถนนมากๆแล้วนะล้อแม่งหมุนแบบฟรีอ่ะ
แต่ setup ของรถคันนี้พี่ว่าหน้ามันไวอะดูจากแบบแค่ขยับพวงมาลัยแค่นั้น
เออ โอ้โห มัน sensitive มากเลยนะ
sensitive เกิน
แต่ว่าคันนี้พูดเลยว่าในไทยมีแค่ประมาณ สามคันเองที่เป็น Pista Piloti นะครับ รุ่นนี้มันพิเศษตรงที่แบบมันจะขายให้เฉพาะนักแข่งนะครับ ที่เคย participate ในแข่ง Ferrari มาก่อนใช่ปะ
ใช่
ถึงจะขายให้ปกติที่เราเห็นแบบมันจะมีรุ่นพิเศษของ สี่แปดแปด ก็คือเป็น Pista ก็คือ Lightweight แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นพิเศษกว่า แล้ว seat belt เนี่ยจะเป็นแบบอย่างนี้เลยนะครับ เหมือนรถแข่งทุกอย่างเลยอะ
Okay, this ain't what you used to.
Bro,
Always with the new. This ain't what you used to.
holy
I do me, do you? I do me, do you? This ain't what you used to.
holy
This ain't what you used to. This ain't what you used to. This ain't what you used to. This ain't what you used to.
โอ้โอ้เปลี่ยนเกียร์ทีแบบมันมีความแบบกระชากอ่ะเรา
เหมือนแลมโบนิด
เออ ใช่เฮ้ยแต่ว่ามัน stable มาก มันนิ่งมากเลยเมื่อกี้เนี้ย
ๆมันนิ่งถ้าเกิดอยู่จับมันนิ่งเว้ยแต่ว่าแบบเนี่ยถ้าเกิดเนี้ยอยู่ดูอย่างเงี้ย
เออ เออ ถ้าเจอพวงมาลัยนิดนึงมันแบบหน้ามันเร็วเลยนะ
มันเร็วมาก
เพราะฉะนั้นนะคนขับอาจจะต้อง work กับรถมาก ๆ เลย ต้องใช้ skill พอสมควรเลยเพื่อที่จะขับคันนี้นะครับ เพราะปกติรุ่น สี่แปด ธรรมดา มันจะทำให้แบบ comfort มากกว่า มันจะขับง่ายกว่า แต่รุ่นนี้เนี่ยบอกเลยว่า
setting ทุกอย่างมัน
ใช่
camber caster ทุกอย่างมันแบบเหมือนรถแข่งเลย
และอย่างคือ Ferrari เนี่ยปกติแล้วอ่ะ คนที่ develop รถอ่ะ คือจะให้นักแข่งมาช่วย develop บางทีบางอย่างอย่างพวก traction control จะปล่อยให้เล่นมากกว่าหลาย ๆ แบรนด์นะ อย่างเช่นถ้าเทียบกับ Lamborghini หรืออะไรก็ตามนะ ถ้าเราเปิด traction control อ่ะ มันยังมี wheel spin bro bro เฮ้ยโอ้โอ้รถแม่ง grip มากเลยอ่ะ เมื่อกี้สาดโค้งลงมานี่แบบ มือสั่นแล้วอ่ะ <laughs> ดีนะที่มันเป็นเบาะ bucket อย่างเงี้ย คือถ้าเมื่อกี้นี้เข้าโค้งเมื่อกี้ถ้าเป็นเบาะธรรมดานี่ตัวหลุดไปแล้วนะ แต่คันนี้แบบ option เยอะมาก ข้างในเป็นคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลยนะ ทุกอย่าง steering wheel คาร์บอนไฟเบอร์มี rev counter ด้วยตรงพวงมาลัยอะข้างบนว่าเวลาให้ดูนะครับว่าเราต้องเปลี่ยนเกียร์เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้ว paddle shift มันมีลายธงชาติอิตาเลียนด้วยอะ
อืม ไม่อันนี้อันนี้ของ Piloti อย่างเดียว
แต่อยากรู้พี่ประสินความดึงของคันนี้กับ Koenigsegg อะต่างปะ
ต่าง
ต่างเลยเหรอ เยอะปะ
เยอะเพราะว่า Koenigsegg มัน ไม่รู้อ่ะอันนี้มันดิบแล้วนะ Koenigsegg ว่าดิบกว่า
ดิบกว่าอีกเหรอ
คุยกันยากเลยนะแต่ว่าใน Koenigsegg นี่ต้องต้องไปถามโดน
อ๋อ เด็กดนนะครับ
โดนโดนเป็นสายสายขับรถแบบวันหนึ่งอยู่ใต้วันหนึ่งอยู่เหนือขับรถอย่างเดียววันเป็นพันพันโลอย่างเงี้ย
เคยนั่งเลยฮะ เออ เออ
วันนั้นโดนนั่งด้วยกันโดนบอกโดนยังเหนื่อย
เหนื่อยนะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราเจอกัน
บอกข้างหลังเขา
<laughs> อันนี้ จี แอล เอ สี่ห้า นะครับ พูดเลยเพื่อนบ้านรักตายเลยบ้านหลังนี้
โอ้ยมา
ไอ้ catless เลยเหรอ
อาร์มิทริกซ์
อ๋อ Armytrix เลย เอ้ยมี จี ที อาร์ ด้วยนะครับ ที่ไม่เคยได้วิ่ง แต่คันนี้แต่ก่อนซัดอย่างโหด หนึ่งพัน แรงม้านะครับ คันนี้ บอกเลยว่าคันนี้มี story มากนะ พี่ประสินบอกว่าเป็นรถคันแรกของพ่อกับแม่นะครับ เป็นรถคันที่แบบทำให้มีทุกอย่างได้นะครับ คันนี้คือรถที่แบบใช้งานและเก็บเอาไว้อยู่นะครับ เออ ข้างในยังใหม่มากเลยอะ restore ใหม่หมดเลย คันนี้เป็นรถที่แบบมีความหมายมากเลย เขาเลยเก็บไว้นะครับ นี่จริงๆแล้วมี สี่ห้าแปด อีกคันนะครับ คันนี้เปลี่ยนท่อด้วย คันนี้เปลี่ยนท่อ เอฟ ไอ Exhaust นะครับ คันนี้
ไม่ต้องมีไมค์ก็ได้ยินเชื่อกู
เดี๋ยวทำไมขึ้นฝั่งนั้นน่ะ ขับซ้ายเหรอ
ถอดที่ชาร์จแบต
อ๋ออ๋อโอเคชาร์จไปใช้ไปไม่ได้เหรอ
คอนดิช
เหมือน iPhone อ่ะ
อืม
จะบ้าหรือไง
โคตรลั่น คือเสียงมันแวบแบบสูงมากอะแล้วเฟอร์รารี่มันเป็นเสียงแบบ high pitch อะเสียงมันจะแบบแวบ <laughs> โคตรลั่น นี่คันนี้นะครับ มีรถออฟโรดด้วย ไป โอม หาตัดกัน
มาเอาคันนี้แหละไปลุยกัน
แต่คันนี้พูดเลยว่าพิเศษมาก แฟนออฟโรดทั้งหลายนะครับ จะชอบมาก เพราะว่าข้างหลังเนี่ยเป็นเต็นท์ด้วยนะ
มีที่อาบน้ำด้วยมีที่เข้าส้วมด้วย
แบบ
ดูดิสลักชื่อได้ด้วย
กันชน
แล้วถ้าขายต่อก็แถมไปด้วยนะครับ ชื่อพี่ประสินนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นคอลเลกชันงูของพี่ประสินนะครับ
ตัวนี้สีสวย
Come here my son
ตัวนี้คือ Moonglow
Moon Glow โอ้เชี่ยแม่งคูล
แต่พวกนี้มันไม่ค่อย
Bro what the fuck เนี่ยนี่ Thank you มากพี่ประสิน เดี๋ยวไว้เจอกันครับ
ครับผมขอบคุณมากครับครับ
ไว้เจอกันเจอกัน bro นี่นะครับเราก็กลับมาที่นี่อีกแล้วนะครับ ตอนนั้นที่เราเคยมาเปิดนะครับ episode นี่เดี๋ยวขึ้นให้ดูฟุบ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 ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็วันอาทิตย์กับแพทริกทั้งวันเลยนะครับ แล้วก็อยู่กับโอมด้วย
ใช่
คือมีหลายคอนเทนต์มากนะครับอยู่ในวันนี้ไปนั่งรถกับโอมตอนเช้าใช่ไหมแล้วก็ไปกินกาแฟเสร็จแล้วเราไปดูรถที่เวนไดรฟ์ไปดูเรือ เสร็จแล้วไปบ้านพี่ประสินนั่งพิซซ่าพี่โรตีกับพี่ประสินแล้วก็โผล่มาที่นี่อีกแล้ว <laughs> ก็ขอบคุณมากเลยครับที่ดูคลิปจบไงฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe ด้วยนะครับ subscribe ด้วยนะครับเพราะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนดูเนี่ยยังไม่ได้ subscribe เลย ก็อย่าลืม subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เพราะว่าผมทำคอนเทนต์ออกมาเนี่ยผมใช้แรงใช้เหนื่อยใช้กายและใจนะครับ เพื่อทำ
ช่วยหน่อยนะคะ สนับสนุนหน่อยนะคะ
ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮู้